ไปไหนดีเพื่อน
ใช่
มึงหัวโดดอะไร
ทำไมกูเป็นหัว
ไม่รู้เหมือนกัน หันแน่ยังไม่โดดหรอกนะ <laughs> ก็ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ได้เติบโตกันต่อไปนะครับกดแค่ทีเดียวพอนะครับไม่ต้องกด2ทีนะครับ <laughs> โอเคไปชมคลิปกันต่อเลยครับ
โอ้เยอะจังอ่ะ
พี่ที่คาปะเดี๋ยวกูลงบ้านเลยนะ
สอง
ระวังบ้านบนสุดแล้วมีนะ
Thanks, Jump Jets.
ไม่ไหวก็ถอยมานะ แต่ข่าวดีคือกูไม่มีปืนเลยสักกระบอก มีแต่เกาะ
แพ็คหนึ่ง มามึงมาไอสัตว์
มันเอาวะมันเอาวะ
ไม่เอาปิดประตูหนีเลย
โอเค
โดนยิงแพ็คไป
บ้านนี้มีวะ
Egypt there. Numpty right here.
ไม่รู้ Sentinel scope หนึ่งพอ เราถอยก่อนไหมหาของ
อยู่นี่แล้ว
มีคนอยู่ใกล้ๆเกมกำลังมาเกมสแกนได้ปะเพื่อน ตัวเดียวอ๋อตรงนั้นอะ
ใช่
เออ
ไปแล้วเกมมันไปนี่แล้ว โดยที่ยิงมาโดยที่ยิง
มันจะเล่นกับตาฟิวอะฝั่งเนี้ย
กูได้ยินเสียงเดินอยู่ข้างล่างเราอะตัว ไอ้นี่ก็
ดี
ไปนี่ไหม
That way calls to me.
ไปเถอะ
ไปไปไปครับ
ไปเถอะไปเถอะ
เพื่อนทิ้งลูกอะไรไว้ให้ต้องเล่นปืนนั้น เปิดยาเปิดกล่องยา
เกมหลังเราเกมหลังเรา
เอาเปล่า
ตรงกูตรงกูอีกตัวตรงกูอีกตัว ใกล้กูอ่ะตัวหนึ่ง
Grenade!
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ท่อเนี่ยอยู่ท่อเนี่ยตัวหนึ่งอยู่ท่อเนี่ยตัวนึง ไปได้ไงเกมปุ๊บต้องไปได้ไงเกม
ทันแล้วมั้ง อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย
ดาวที่นี่ดาว
ถอยไหมถอยไหมแป๊บนึงแป๊บนึงนะกูเอาเกมก่อน
อย่าเพิ่ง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 นะอย่าเพิ่งทุบอย่าเพิ่งทุบเดี๋ยวลงข้างล่างลงข้างล่าง
เกมลงเกมลงเกมลง ครบอยู่ครบอยู่ ลงมาลงมา
ทุบเลย โยนโดนให้ด้วย
มาเลยเพื่อน
ปั๊มก่อน
เอานะเดี๋ยวกูรอมึงกูปั๊มก่อน
Recharging my
เดี๋ยวรอ
รออ่ะ หลบรอละ โผล่มา โผล่มา
เอ้ย
จะตายเกม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันซัดวุฒ สวยครับ
Pulling the trigger. Reload.
เออ
สวยครับ
ดูเลย วู้ของจริง สักพักก็โดยจริงเติร์ดตุ้มตาย <laughs> สเต็ปเดิมปะนะ
อยู่ยังอยู่บ้านบ้านมา
เห็นแล้วล่ะสักพักก็โดนอีตี้เติร์ดแล้วก็ตุ้มตายสเต็ปเดิมของเรา ขึ้นบนก่อนไหม ของไม่พอเล่นว่าเราอะ
ไม่พอไม่พอคุณยังไม่มีกระเป๋าเลยด้วย <laughs>
ข้างบนรู้สึกฟาร์มไปแล้วนะ เสียดายเมื่อกี้ยิงไอ้ฮิเวทไม่ตายนิดเดียวเองอะแล้วตอนสไลด์ลงมาคือแบบ
เสียงบวกกันอยู่ข้างบนน่ะ
นี่
Extended heavy mag here.
เอฟวี
Level 3.
เอาไงใกล้ๆเรามีอะ
ไปดิไปหมด
ไปดิปะ มันกำลังซัดกันบึบบับบึบบับบึบบับเลยวะ เจอแน่ๆเพื่อนเพราะว่ามันเพิ่งเปิด
Spotted an enemy over there.
ใช่ไหมรอยมีใช่ไหม
ใช่
เนี่ยอยู่หน้าเลยเกม
How Huh? Right? An enemy shield.
ยืนเฉยอะ อ้าวไม่ตาย
เคลียร์ไปก่อนเลย
เกมในบ้านนี่เกม
There's a wee numpty.
ระวังหลัง
Singularity deployed. Mind your car keys. Grenade deployed. Flinging an arc star.
ตัวระเบิดตายตัว
Next ring's quite far.
ดาวเหลืออีกตัว
ตรงนี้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 
หมด
กดตัวนอกอยู่ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
Shields recharging.
สองตัวสองตัวสองตัว
กำลังไปกำลังไป
หลบกันไหมหลบกันไหม
ข้างหลังกูเกม101 101 101ขึ้นไปขึ้นไปอยู่บนหัวพวกมึง
โอ้ยโอ้ย
ดาวตัวหนึ่งแล้ว
ดาวดาว
ตรงนี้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 ต้นไม้อะ
เข้าเนื้อเข้าเนื้อจบ
อยากได้เกาะเก่าคืนว่ะ อันนี้ละ กันอันนี้ ต่อวะเพื่อน
แบบเคลียร์ของ
เครื่องกำลังมาเราห้ามหยุดยั้งวะ
อ่ะ airdrop อ่ะ
เอ้ยมีคนพาเอ็ม
ขวา
ขวาเราขวาเราตรงนี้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 
Spotted a wee hooligan.
มันขึ้นนะเนี่ย โอ้โหยิงอย่าเอ้ย
30 30
Ring's close.
ไม่ได้ว่ะมันเป็น R99 ว่ะเพื่อน มันยิงบ่ได้ว่ะ <laughs> ระยะนั้นมันบ่ได้ว่ะ อีแบ็กทาวมา
ข้างล่างมีนะ
โอเค
ไปพุ่งนำเลยครับฟิล
บ้านหมาเกม
ไปก่อน
Let's head in that direction, darlings.
ขวามี
บ้านหมามีว่ะไม่ได้ว่ะเล่นไม่ได้เข้านี่เข้านี่ต้องเข้านี่
Let's head in that direction.
ที่หายลงต่ำกว่าตะฟิล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีรอย
กระสุนลอยมาเลยอะ
อยู่นี่นะเกมอยู่นี่นะอยู่นี่นะ
ลงต่ำกว่าตะฟิลกระสุนลอยมา
มีรอยนะข้างหลัง
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามี แต่ข้างหลังเราก็มี ข้างหน้ามันวิ่งเข้าหมู่บ้านเกม เฉียงหลังมัน ขอเช็คตรงนี้ก่อนนะขอเช็คตรงนี้แป๊บ
เซลล์น้อยกูมีสองกองอีก
เปิดระเบิด
นี่เกม
Shield cell here.
อย่ามึงลงไปมึงเจอเลยนะมึงอยู่ตรงนี้ อย่ามันอยู่นะ
Oh my.
เนี่ยยิงกันอยู่ไหนเห็นปะ
That away.
ยิงดิยิงดิ
เอาดิ ดาวดาวดาว
นี่เกมโดนลงมาอีกตัว อยู่นี่
จะตายฟิวจะตายจะตายเจ็บมาก
70 70
Hooligan shield. Reloading. Here's a pick me up, pal.
ขึ้นมายัง
ตายตายตาย
And that
มันยิงทะลุป่าวะเนี่ยไอ้แต่แม่งเหมือนไม่ทะลุ
Reloading.
อยู่ตรงนี้
หมดแล้วหลังเราหมดแล้ว
รอดเหรอวะ
ไปไหมเรา
ไปไปไป ขอเคลียร์ของมันของไม่มี
ว้าว ล่วงไปแล้วไป
โอ้ 11 วิป่ะ11 วิไปดีวะ <laughs> เดี๋ยวตายโหงอีกไอ้เหี้ยแล้วไปก่อน
รออยู่รอถ้าจะฟิลโดมูจะรอฮิตฟิลให้ใกล้ๆเนี่ย
เออไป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 11 วิเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่ค่อยชอบนะวง
ไม่เดี๋ยวมันจะเข้าบ้านไม่ได้
เดี๋ยวไปเข้าบ้านไม่ได้
บ้านโล่งเข้ามาก่อน
บาดโรง
กำลังไปกำลังไปแล้ว
มีฟิว มีซ้ายซ้ายตรงยานตรงยาน
มีสแกนป่ะพี่สแกนป่ะสแกนหน่อย
สแกนไปแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรวะ ไม่มี stream ให้ดูเลยอ่ะ สตรีมเมอร์ฟิลไปไหนวะ
เอ้ยเอ้ยแบ็คโฮ
หายไปซะหายไปซะ
ตรงนี้เกมตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวสแกนให้ ช่วยฟิวก่อน
ดาวหนึ่งก่อนมันดาวตัวหนึ่ง
ดาว
Took him down. Recharging my shield.
ซ้ำซ้ำซ้ำ
แป๊บหนึ่งนะพี่
เกาะขาวอะโฮริซอนอะ ดาวไปแล้วเหรอ
อืม
ตวงอยู่ไหนวะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ยิงไม่โดนโอ้ฟัก
สแกนอีกทีนึง
บึ้มบึ้ม
หมด
Recharging my shield.
พี่ปื้มจะดูเหรอ
เออ รอสตรีมเมอร์อยู่เนี่ย อุตส่าห์กดติดตามช่อง1434ให้สองรอบเนี่ย
เฮ้ยรอบเดียวพอพี่ อย่าสองรอบ
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบน
อยู่บน
โอเคครับ
ไอฟิวหาที่เล่นก่อนดิ
อะไร โอ้โหมันไม่ได้อะดิเพื่อนมันกลางลานแล้วอ่ะมึงต้องเคลียร์ตัวข้างบนอ่ะพวกเนี้ยให้หมดอ่ะ
There's an Egypt.
เดี๋ยวช้านะช้านะกูหาของไป
แล้วต้องช้าต้องเล่นช้าต้องค่อยๆไปอ่ะ มีระเบิดปะเก็บระเบิดไหมกูแบ็คโฮ
มีระเบิดเยอะมาก ถือเอลตา
Shield battery here.
มาแบกไว้ให้
ได้อยู่เกมเต่าเนี้ย
Shall we head this way, darling?
แอลตา
อุ้ยเอลตาสองกระบอกเลยปะวะ
เอางั้นเลยเหรอ่ะ
อีกกระบอกไม่ได้เก็บมานะ
เอลตาสองกระบอก
อีกกระบอกนึงไม่ได้เก็บมา
กูตรงนี้นะ
เก็บมาหมดแล้ว
Perhaps our orbit this way.
เกมข้างหน้าเราเกม
I
บ้านไป
over here.
โอ้สองตีเฮ้ย
มันตื่นดูเทียจังอะ
ยังไม่ได้เข้าตัวหนึ่ง
แตกหน่อมันแตกหน่อ
โอ้ยิงไม่โดนเลย เอาให้ตายดิ
คือจะตายเองวะ ฟิวขวาลง
ตะฟิวหลบมา
Reloading.
แฮกตะฟิวสวย
Aye.
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ตะฟิวนู่นตัวนึง
Killed a hooligan.
มีโดนไหมโยนโยน
อยู่ไหนบุ๊ด
นี่
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน เดี๋ยวสแกนหลังให้เห็นปะเห็นปะหลังมีนะ
ตายตายตาย
An enemy shield. And that was the last one.
ตะฟิวมาโดนตรงนี้มา นี่นะกำแพงนี้
Rejuvenating. The ring's our neighbour, pals. We've got a minute to find her.
เสียง มาว่ะ เสียงในบ้าน ก่อแดงตะ ฟิวไง
Nade deployed.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เรียบปั๊ม โอ้ยอย่ามันโดดไม่ถึงวะ
Arcstar.
ลอย
Broken enemy shield.
เกมไม่ได้กูหมดว่ะลูกซองอ่ะมีลูกซองปะ
ไม่มีไม่มีกูใช้อัลตาสองกระบอก
กูเปลี่ยนปืนนะงั้นอะ มึงรอแป๊บนะเพื่อนรอแป๊บนะกูเปลี่ยนปืนแป๊บนะ เหลือมากับเราเหรอ
สามตี้ไม่รู้อีกตี้นึงอยู่ไหน
สามตี้ตี้อีกตี้ยังอยู่ขวาฟิวตี้ยังอยู่ตรงเนี้ย
Shield. Reload.
อยู่นี่หมดอยู่นี่หมด
ดาวตัวเกม
เข้าเนื้อ70เข้าเนื้อ70
มัน เอ้ยวุ้จะเข้านะวุ้จะเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าวุ้ออกออกออก
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ายิงเฉยยิงเฉย
อย่าเข้านะอย่าเข้านะ
เรียบ
ไม่มีระเบิดแล้วระเบิดหมดแล้ว
มันมาเล่นกับตาเกมแล้วนะ
เออ
เกมเล่นได้
ระเบิดหมดแล้วมันระเบิดแล้ว
ไอ้เหี้ยถ้าวงอย่างนี้ไอ้ฟิวดูดมันทำวงวะ
ฟิวไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนระเบิดหมดแล้วฟิว
ให้มันตายแบบทรมาน
ที่หนึ่งมันยัดระเบิดอยู่ช้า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 
แต่เจม
จะตายจะตายจะตาย
สวยครับ วงอ่ะ โอ้ย
ดาวดาวดาว
สวย ดึงเกาะอยู่เกือบแตก
ตายตัวเกมเหลือตัวเดียว
ไอ้ฟิวเก็บหมดแล้ว
เข้า
โอ้ shit
ไอ้ฟิวเก็บหมดแล้ว
โอ
เรียบร้อยจ้า
้ โอ้ยถ่ายเพิ่มดิข้างหลังไม่โคตรเหี้ยเมื่อกี้อะไอ้เหี้ย
เห็นเลย
โอ้
วุ่นวายสัตว์เลยอะเข้าไป
เหี้ย
You are the Apex Champions.
จะบ้าตายเหี้ย โอ้ยเหนื่อยเหี้ยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยบากาลอออกมาลูกซองอัดรุดเกือบไม่รอดดึงเกาะทัน
ไอ้ดีนะยิงดีนะยิงคาตาลิสมันเก็บไว้แล้วอะเมื่อกี้อะไอ้ตัวนั้นอะไอ้ตัวเมือกอะ แม่งก็กูตายหักโหงไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าแม่งจะชุบขึ้นมาเสร็จแล้วมันจะโดนระเบิดดาวไอ้สัส เร็วไปหน่อยนะ